งานที่เมย์กำลังทำอยู่นะคะ เป็นจิ๊กซอว์ไม้ค่ะ เพื่อสร้างสมาธิหรือเปล่านะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำไปทำมาแล้วหัวร้อนนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำไปแบบคิดไม่เยอะนะทำไปแบบผ่อนคลายสนุกสนุกนะคะ ก็เป็นอะไรที่ช่วยได้ดีมากนะคะ และความสำคัญของเขาก็คือเขามีรูปทรงที่ไม่เหมือนกันทุกคน ทรงของน้องนะจะแบบประหลาดประหลาดอะแต่ว่าแอบดูนะมีกิมมิคความเป็นแบบเป็นสัตว์เป็นงูเป็นหอยทากเป็นช้างเป็นปลาโลมาอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อให้เราได้พักผ่อนสมองบ้างนะคะ เวลาที่เราทำงานทุกวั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 นเนี่ยสมองเราล้านะทุกคนเราเหนื่อยเหลือเกินกับการที่แบบต้องรับเสพสื่อทั้งหลาย โดยเฉพาะเมย์ที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยเมย์ค่อนข้างเครียดมาก โดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีน้องเจนนี่นะคะเขามาไลฟ์สดขายของนะโอ้โห ยอดเขาถล่มทลายแต่ยอดเรานี่ลดลงลดหวบลดหวบนะ อันนี้เมย์เครียดมากนะช่วงนี้บอกตรงๆนะคะ เมย์ก็เลยนั่งเล่นจิ๊กซอว์ทุกคนนี่เลยสั่งมา น้องดีมาก เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยเป็นตัวอ่าจิ๊กซอว์ที่เป็นจิ๊กซอว์ไม้อ่า texture ในการจับของน้องนะก็คือน้องจะค่อนข้างหนา แล้วเวลาเราต่อแล้วมันจะแบบดังกรึบอย่างเงี้ยเข้าใจปะเอออารมณ์เหมือนแบบเวลาที่เราแบบเราเครียดอะแล้วเราได้เจออะไรที่ที่มันแบบได้แบบนั่งแก้ปัญหาบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สมองเราได้คิดนะสำหรับเมย์อะเมย์ชอบแบบนั่งต่อจิ๊กซอว์เงียบๆคิดไปค่อยๆหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาหมุนซ้ายไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ในไลฟ์สดนี้นะคะ อยากให้พี่ๆน้องๆนะคะ มาช่วยกันลุ้นค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบมองเห็นว่าไอตัวเนี้ยมันจะช่วยได้นะ ไอตัวเนี้ยมันถูกต้องนะ ช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึง เพราะว่าบางทีเมย์ก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ บางทีก็จับอารมณ์คือจับหมุนไปหมุนมาหมุนมั่วๆนะคะ แล้วจะบอกว่าจิ๊กซอว์ของน้องนะ ค่อนข้างค่อนข้าง advance มากๆนะคะ เพราะว่าน้องจะมีรูปทรงที่ประหลาดไม่เหมือนจิ๊กซอว์ทั่วไป ทุกคนเคยจำได้ใช่ไหมว่า ถ้าจิ๊กซอว์ทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบมีแง่งแล้วก็มีแบบเหมือนทางเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีรูปทรงที่มันเป็นปกติ แต่ว่าจิ๊กซอว์ของน้องที่กำลังใช้อยู่เนี่ยที่เมย์กำลังเล่นอยู่เนี่ยมันน้องจะเป็นจิ๊กซอว์ที่มีรูปร่างแบบยึกยืยยึกยืยไปเลยไปเทยนะคะ ซึ่งถามว่ามันเครียดก็เครียดมันสนุกก็สนุก เพราะว่าถ้ามันใช่มันก็ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะ เหมือนผู้ชายนั่นแหละทุกคน ผู้ชายถ้ามันใช่มันก็ใช่ ถ้าผู้ชายมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่นะอุ๊ยวนมาหาผู้ชายได้ยังไงก่อนนะคะ ก็ใครที่ชอบแล้วก็อยากจะปวดหัวไปด้วยกันนะ กดตะกร้าเหลืองเด้อแต่ตะกร้าเหลืองเด้อปักให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กดเลยกดแล้วก็เอาไปเอาไปเครียดไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยว่าลองไป เพราะว่าจริงๆในตะกร้าที่ให้เนี่ยน้องก็จะค่อนข้างมีหลายรูปทรงนะที่อยู่ในนั้น แต่ของเมย์ที่กำลังทำอยู่ก็เป็นรูปทรงที่อ่าก็สวยงามดี เมย์ชอบเป็นน้องช้างดูอลังการนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขนาดของน้องนะ ค่อนข้างจะไม่ใหญ่ เพราะว่าเมย์เคยเล่นจิ๊กซอว์ที่แบบเป็นพันตัว มันใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ค่อนข้างเกะกะบอกตรงๆเนาะ เวลาแบบ ขยับซ้ายขยับขวาหรือเวลาจะเอาไปไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็จะเปลืองพื้นที่แล้วก็มีโอกาสหายได้เยอะมากนะคะไอ้จิ๊กซอว์วันนี้นะคะที่เมย์ปักตะกร้าให้นะราคาค่อนข้างดีเลยทุกคนแล้วก็น้องสามารถใช้ซ้ำได้ด้วยนะคะใครที่อยากจะปวดหัวไปด้วยกันก็กดตะกร้าเลยจ้า